วันนี้นะคะกอบโกยเงินค่ะกอบโกยเงินกอบโกยเงินเอถ้าขายเหนือชั้นนะคะ จะได้เงินอยู่ที่ จะได้เงินอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท วันนี้นะคะเราจะมาเล่นซีรีส์นมสด อี พี สอง ค่ะทุกคนที่เป็น challenge เริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงเงินหนึ่งล้านนะคะทุกคน โอเคค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นน้องนมสดต่อเลยค่ะทุกคนไปกันเลย โอเคค่ะเราก็กลับมาอยู่ที่น้องนมสดแล้วนะคะทุกคน
Arvin Wexa.
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะไปอาบน้ำก่อนค่ะทุกคน โอเคน้องน่าจะเหม็นแล้วนะ
Uh, Eva.
อ่า น้องมาทำความสะอาดก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะอาบน้ำ อืม มีออกเดินแบบธรรมชาติ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องอาบน้ำกันนะคะทุกคน อาบน้ำฝักบัวไปเลย สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาได้เงินกันกี่หมื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเร่งอาบน้ำให้น้องก่อนนะคะ
Emo. Uh,
โอเค
Emo.
ตอนนี้น้องเศร้านะคะ เพราะว่าแบบน้องไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นกับใครเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้น้องกินข้าว แล้วก็ให้น้องเนี่ยออกไปพบเจอพบปะกับผู้คนบ้างค่ะทุกคน นี่น้องก็กินข้าวนะคะ โอ้ยดูน่าเศร้าหมดเลยนะคะทุกคน น่าเศร้ามากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะพาน้องนะคะ ไปหาเพื่อนบ้านบ้างนะคะ แบบว่าไปเยี่ยมคนอื่นบ้าง
Hmm.
หรือไม่ก็ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องจะได้ไม่ต้องเศร้าเกิน
Zira
อืม
Gaba.
อันนี้คือน้องมาพูดคุยกับพืชเองเลยนะคะ
Camus Bantrip. Shufflet.
อ๋อ ได้ค่าสังคมด้วยเหมือนกัน
Fiarba Lonsif.
อื
Spavin.
ม อุ้ย ดอกไม้โตแล้วค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บดอกไม้มาก่อนนะ
Flushi Kwasa.
เดี๋ยวเราจะเก็บดอกไม้โอเค
Oh, Yibs.
อันนี้ขายได้หรือยัง โอ้ อันนี้ขายได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากดขายกันไปเลย ต้นละ ต้นละสี่ร้อยเลยเหรอคะ อืม ต้นนี้สี่ร้อย ต้นนี้สามร้อย อืม ต้นนี้อีกหนึ่งร้อยนะคะทุกคน รอบนี้นะคะ จะได้เงินมาประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน โดยที่เรานะคะไม่ต้องเก็บดอกไม้แห่งความตายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกดอกไม้แห่งความตายกันค่ะทุกคน มีอยู่สี่ต้น
Sarefi Pardus Bizna.
Guaz Karenzi.
โอเค
Ibiha Shanisi.
เดี๋ยวเรา
Mesplima.
ปลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนาวเกิน โอเคไม่เป็นไรค่ะ
Taba Fondo Be Bakala.
ส่วน ผลไม้ทิพย์
Mo?
อ๋อ มีงานมาแล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากลับ เดี๋ยวเราทำงานที่บ้านกันเลยดีกว่า แล้วก็ผลไม้ สี่อัน
Shibi Yaba.
เราจะปลูก
Wavu Ruskan Wampima?
นี้
Muchi Pichi? Sensibi Kiniku. Swarspa Githara. Baribi Dumse Ruhana. Wabarani Zenze.
อ่า ยังปลูกไม่ได้นะคะทุกคน
Bayumi.
เพราะว่า
Jospa.
เพราะว่าแบบว่าหนาวเกินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องไปเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วเราก็จะมาทำงานกันค่ะทุกคน อ่า นี่เขาให้งานอะไรมาทำคะเนี่ย เขาให้ค้นคว้าการทำสวนนะคะ โดยใช้คอมพิวเตอร์ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องสมุดนะคะ แล้วเราก็จะไปใช้คอมพิวเตอร์ในการค้นคว้าการทำสวนนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราว่าไปกันเลย โอเคนะคะ พอเรามาถึงห้องสมุดเดี๋ยวเราก็นี่เลย กดใช้ กดใช้ ไปที่เว็บ ไปที่เว็บ แล้วก็ไปที่ค้นคว้า แล้วก็ไปที่ศึกษาการทำสวน โอเค อันนี้คืออะไรคะเนี่ย มีคนไม่เก็บของเข้าตู้ห้องสมุดนะคะทุกคน โอ้โห หนังสือแบบว่าเละหมดเลย เดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวเราให้นมสดเนี่ยทำงานเสร็จแล้วเราก็เก็บของ นี่เก็บเข้าที่กันเลยดีกว่า โอเค ห้องสมุดจะได้ดูน่าอยู่นะคะทุกคน นี่ อ่า
Ha ha.
อันนี้น้องก็จะศึกษาการทำสวนนะคะ ว่าสวนเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ แล้วทำยังไงให้รายได้ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารีบให้น้องทำเลยดีกว่า อืม
Huh. Oh.
ตอนนี้อากาศน่าจะไม่หนาวไปนะ น่าจะกลับบ้านไปปลูกผักได้อยู่ หรือเปล่า เดี๋ยวลองดีกว่าค่ะ
Mm-hmm.
อืม
Oh.
คือ คือน้องผิวขาวมากแต่ว่าน้องทำสวนนะคะทุกคน ก็
Mm-hmm.
ตามนั้นแหละค่ะ
Rishim.
อืม ได้เงินมาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท
Porima Hinaba.
ว้าว เดี๋ยวเก็บของเข้าที่ก่อนค่ะทุกคน
Oh, second A.
อืม มีพี่หัวฟูด้วยนะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปคุยกับเขาก่อนดีกว่าค่ะ นี่
Niara.
สวัสดีค่ะ
Malade.
Taba Fondo Be Bakala.
อืม ก็คุยกับเขาเรื่อยเปื่อยนะคะ อุ๊ย ถามอาชีพเขาดีกว่าค่ะ
Pavane.
อืม เขาทำ อาชีพอะไรคะ
Gobi Issa Bibdo. Quest. Snubara.
อืม
Dubna Timfi. Watanini Cha. Parsagop Rabe.
Hmm.
<laughs> Maranoi.
ตอนนี้นะคะเขาเป็น
Maisie Grove. Crabel.
อ๋อ เป็นบรรณารักษ์
Maisie Grove.
อืมเสียงพอไหมคะทุก
Crabel.
Winkle zips, winkle zips,
คน
Bazulorn.
<laughs> ร้องเพลงให้กันฟังแล้วนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะพานมสดกลับบ้าน แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่หนาวเกินไปที่จะปลูกต้นไม้นะคะทุกคน
Oh.
เดี๋ยวเราจะรีบไปปลูกต้นไม้กันเลยดีกว่า โอเคค่ะ เราก็พานมสดกลับมาที่บ้านแล้วนะคะ น่าจะปลูกได้แล้วนะ คิดว่ายังปลูกไม่ได้อีกนะคะ เพราะว่าหนาวเกินไปหรอ อืม หนาวเกินที่จะปลูกต้นไม้ได้ โอเคไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ ถ้าปลูกผักไม่ได้เดี๋ยวเรามาทำ เดี๋ยวเรามาวาดภาพกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อยากให้นมสดนะคะ วาดภาพ เดี๋ยวนี้นมสดเนี่ยเขาวาดภาพสวยขึ้นนะคะเนี่ย
Huh. Mm?
อืม
Huh. Semba?
อ่า โอ้ยนมสดดูมีออร่านะคะเนี่ยตอนวาดภาพ อันนี้เปิดตัวซีนใหม่ อ๋อต้องดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะทุกคน
Ah.
แต่ว่านมสดไม่มีโทรทัศน์นะคะ เสียใจจังเลย นมสดคิดว่าจะเก็บเงินนะคะ
Huh.
โดยที่แบบว่านมสดจะไม่มีทั้งคอมพิวเตอร์
Lorray?
ไม่มีทั้งโทรทัศน์นะคะทุกคน อันนี้นมสดวาดอะไรคะเนี่ย
Oh, Skimbo.
อันนี้รูปอะไรเอ่ย ขายได้สามร้อยนะคะ อืม ขายได้ตั้งสามร้อยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราวาดประชานิยมกันเลยดีกว่า อืม เอารูปใหญ่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้องวาดรูปกันโอเคค่ะ หลังจากเรานะคะวาดรูปเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กดขายไปเลยค่ะทุกคน
Sarafi Pardoes Gizna.
ปึ๊บ ได้เงินมาสามร้อยบาท โอเค ถือว่าได้อยู่นะ ยังปลูกไม่ได้อยู่ดีนะคะ เฮ้ย ทุกคน นมสดนะคะ จะได้เลื่อนขั้นงานแล้วค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะให้นมสดนะคะ
Washa Zabris.
วาดรูป
Baribi Domse.
เป็น
Taba Fondo Be Bakala.
ลองวาดรูปแนวนี้ดูไหมคะ ว่าแบบ
Shamagra. Sublur Faroda.
โอเค เดี๋ยวเราให้น้องนะคะ ลองวาดรูปนี้กันเลยดีกว่า
Sa.
อืม ออกมาสวยนะคะเนี่ยทุกคน
Oh.
เฮ้ย นมสด วาดรูปออกมาสวยนะคะเนี่ย ขายได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท โอเคค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวเราลองวาดประชานิยมดูสิ ว่าจะขายได้เท่าไหร่
Yabasa. Uh, Semba?
แต่ว่ารูปมันใหญ่ก็น่าจะขายได้ราคาเยอะกว่า หรือเปล่า โอเค ตอนนี้นะคะ พืชของเรานะคะ ก็ยังไม่ถึงขั้นต้องวิวัฒนาการ แล้วก็ยังไม่ได้ต้องการที่จะรดน้ำนะคะทุกคน ปลูกก็ปลูกไม่ได้ ดูขัดใจอย่างยิ่ง <laughs> นมสดวาดรูปอะไรคะเนี่ย ทุกคนดูนมสดวาดรูป <laughs> แต่ว่า แต่ว่าขายได้สามร้อยห้าสิบเอ็ดบาท โอเคค่ะ ก็ ก็ ก็ดีค่ะทุกคน ก็ดีค่ะ <laughs> ขายไปเลย
Mm.
แล้วเราก็ให้นะคะ นมสดนะคะ ทำงานอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ ทำแต่งานค่ะทุกคน ตอนนี้ทักษะสวน ติดตาพืชแล้วก็ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวลองดูปุ๋ยซิมีปุ๋ยใส่ให้พืชไหมเอ่ย
Fulino. <laughs>
ไม่มีปุ๋ยนะในกระเป๋าเรา
Raba.
ในกระเป๋าเราไม่มีปุ๋ยจริงๆค่ะทุกคน เอ๊ะ แต่เมล็ดพืชอันนี้มีสี่อันหรือเปล่า
Huh.
อืม จะแบ่งขายยังไงดีเอ่ย
Yaba.
เดี๋ยวเอาออกมาข้างนอกน่าจะแบ่งขายได้นะคะทุกคน นี่เอามาไว้ข้างในกระเป๋าสักสี่อัน
A B.
แล้วก็ขายทีเดียวไปเลย โอเค
Rajsa.
แล้วเราก็เอา โอเคค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว
Prante.
อันนี้ อ๋อ อยากจะมาเล่นที่นี่นะคะ ได้เลยค่ะ คือที่นี่ไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะคะ เนี่ย จริงๆแล้วก็แบบเป็น
Up.
บ้านโล่งๆ
Yabo.
<laughs> โอเค เป็นบ้านโล่งๆที่แบบที่ไม่ค่อยจ้าน่าอยู่สักเท่าไหร่นะคะทุกคน
Abe.
เอามาถึงก็มาเปิดตู้เย็นเลย โอ้ย เขาโกรธใครมาคะเนี่ย เดี๋ยวเราวาดรูปเสร็จแล้วเราลองไปคุยกับเขาดีกว่าค่ะ เหมือนเขาแบบ อุ้ยเขาโกรธจริงๆด้วยค่ะทุกคน
Birusti. Quahilin Bayumi. Hey, Yun.
Yeah, boya.
เดี๋ยวลองทำให้เขาเย็นลงนะคะทุกคน
Big Compa.
แบบไหนนะทำให้เขาเย็นลง
Barepi. Wasanex? Tibana. Plemis Pofani. Chinosa.
อืม นี่ไง พยายามทำให้ใจเย็นลงนะคะทุกคน
Durson Kane. Shivar Bluhane.
นี่ไหนๆก็เป็นเทศกาลแล้วนะคะ ก็บ่นเรื่องการเปิดตัวซีรีส์ใหม่กันเลยค่ะทุกคน
Wamish. Neebs Torish Barangu.
Ew. Yaba?
Farish.
นี้เราต้องทำให้เขาเย็นลงก่อนนะคะ ถึงจะพูดเรื่องอื่นได้
Zombo. Flown. Zorbo.
นี่ เขาเย็นลงแล้วเขามีสมาธิมากขึ้นค่ะทุกคน อ้าย ดีใจจังเลย นมสดทำสำเร็จนะคะ
Omuf, Sikafoof, Wanafajlika,
อืม
Wef Wemp, Benu Siblurf,
ไหนเราลอง
Koba,
ค่ะร้องเพลงเกี่ยวกับการ
Mishka Craney, The Possum,
มีซีซั่นเปิดใหม่นะคะ
Rubin,
โอ๊ย เมื่อกี้พูดผิดไม่ใช่ซีรีส์นะคะ
Virus Kansas,
ทุกคน เป็นซีซั่นค่ะ
Dumpsy Durip, Inea Hislop,
อืม
Seraphi, Payapardu,
โหหนาวมากนะคะเนี่ยแบบว่าควันออกปากเลย
Yiznabrisha.
Maisie Grove.
เป็นไงคะ นมสดร้องเพลงพอไหมคะทุกคน
Uma Beliebazu!
อาน่า ตอนนี้เราก็เป็นญาติดีกับลุงก่อนนะคะ
Noosh, noosh, Jane. Shimray.
อืม
Gorch Variki Wixon.
การจะขอให้เขานะคะขอยขวาอาชีพในฝันเนี่ย เราต้องมีความสนิทกับเขานะคะ
Arganorga Fwash, Kazarik, Nisrak,
งั้นเดี๋ยวเราคุยเรื่องอื่นกันเลยดีกว่า
Torbo, Namaza,
อย่างเช่นแบบ
Bubim Scuba,
ทำความรู้จักอะไรอย่างนี้นะคะ
Shabini Janib,
แล้วก็
Yibs,
แล้วก
Freenip,
็
Tashibi, Nayafloof.
Dabishi Slackum?
ถามว่าเป็นเงือกหรือเปล่านี่จะน่าเกลียดหรือเปล่าคะทุกคน
Kuya!
Parsife Fropen, Limino, Quar Gorbane.
โอเค อื
Galpa Fateb,
มเขาเป็นคนเบิกบานใจนะคะทุกคน
Panopa Kame.
เดี๋ยวเราจะบ่นเรื่องอากาศหน่อยว่า
Meshki Prani, Paso Rubina.
เกลียดอากาศที่หนาวมากค่ะทุกคน นี่ อ้าว นมสดไปนอนแล้วค่ะทุกคน ก็คงต้องขอให้คุณลุงนะคะ ออกไปก่อนเพราะว่านมสดนอนแล้ว อ้าว ทำไมออกไม่ได้ อ่า นี่ส่งกลับบ้าน นมสดก่อนจะนอนต้องไปส่งเขากลับบ้านก่อนนะ
Hanshu.
โอเค เดี๋ยวเราให้นมสดนะคะ ไปฉี่แล้วก็เราให้น้องมานอนกันเลยดีกว่าค่ะ อืม แล้วก็มานอนกันค่ะทุกคน อืม ต้นไม้จะได้โตไวๆนะคะ โอ้ย อันนี้คือ <laughs> อันนี้คือนมสดทิ้งจนอาหารเน่าเลยนะคะทุกคน โอ้ย my god ทำไมนมสดเป็นคนสกปรกอย่างนี้นะคะ ปลูกได้หรือยัง ยังปลูกไม่ได้ค่ะทุกคน นมสดคิดว่าน่าจะนอนเต็มอิ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราให้นมสดนะคะ เก็บกวาดแล้วก็
Oh, Gibbs.
มาขายรูปภาพกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เนี่ย เมื่อไหร่จะโตนะ เพราะว่า อ่ะ อันนี้โตแล้ว อันนี้เหมือน อ่ะ ปลูกได้นะคะทุกคน อากาศก็แบบ แต่จริงๆ วันเนี้ยลมแรง แล้วก็มีเมฆบางส่วน เอาจริงๆ คือเมื่อวานอะ มัน มันหนาวน้อยกว่าวันนี้ด้วยซ้ำ แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราปลูกวันนี้ได้แล้วก็ปลูกไปเลย ก็อย่าลืมรดน้ำด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ปลูกกัน อ่า ปลูก ปลูก โอเค ตอนนี้ค่าทักษะของน้องนะคะ กำลังขึ้น เอ๊ะ ทำไมน้องปลูก โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรา โอเค ไม่เป็นไร ปลูกแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ ตอนนี้น้องก็หิวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะ ไปกินข้าวกัน โอเค แล้วก็มากินข้าวนะคะทุกคน มีแบบของเหลือให้กินไหม อ่า ของเหลือหมดแล้ว เดี๋ยวเราเสิร์ฟอาหารเช้ากันเลยดีกว่าค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาดูนมสดทำกับข้าวกันค่ะ
Arogaba. <laughs>
ทำไมอ่ะ นมสดไม่ชอบการล้างจานเหรอคะ
Uh, Frene.
อื ม มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
Hmm.
อืม ใส่เกลือนะคะ ทุกคน ใส่เกลือ อ่า แล้วก็กลับปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จไวจัง ใส่เกลือมันจะอร่อยไหมคะเนี่ย
Mm.
อืม อือหือ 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 อร่อยเลยค่ะทุกคน มีต้น อันนี้คือต้น อ๋อ ดอกไม้แห่งความตายนะคะ มีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ต้นนะคะ เดี๋ยวเราหลังจากที่เราปลูกมาเยอะเนี่ย เดี๋ยวเราขายกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน อืม ขายไปเลย ขายไปเลย อืม เราขายให้หมด ขายให้หมด มีแอปเปิลแอปเปิลขายให้หมด นี่ ขายไปเลย ขายไปเลย นี่มีต้นอันนี้ด้วย มีผลไม้ทิพย์ ขายไป ขายไป โอเค โอ้โห ตอนนี้นะคะ เรามีเงินตั้งหมื่นหนึ่งเลยค่ะทุกคน จากตอนแรก ห้าพัน นะคะ คือตอนนี้โตเร็วมาก อ่า เดี๋ยวเราก็จะลองทำเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้นะคะ พืชแห่งความตายของเราก็ ก็มันจะตัดกิ่งได้แล้วนะ แต่ อืม แต่คิดว่านะ คิดว่าไม่ต้องตัดกิ่งดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าแบบพอเวลาตัดกิ่งแล้วเอาไปแปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ มันจะโตใหม่ ก็คือแบบจะเริ่มโตใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
Bomkara Sambisi. Quim.
ก็เลยคิดว่ามันช้าเกินไปอะค่ะทุกคน
Huh. Taba Fondo Be Bakala.
ก็เลยคิดว่าไม่ตัดกิ่งดีกว่า
Gaba Arbol. Suba Wib. Bimia.
อืม
Seneke
อันนี้คือไม่มีคนคุยด้วยนะคะ
Belindi.
ก็มาคุยกับพี่ค่ะทุกคน
Tribal Dormf.
อื
Awavine?
ม
Galarga Finosa.
โอเคเดี๋ยวเราให้น้องนะคะ
Ah, Brihe Gonid Benu.
อืม
Nilsy.
ไปอาบน้ำให้แบบว่ามีแรงบันดาลใจไปเลยดีกว่า โอเค นมสดมีแรงบันดาลใจแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้นมสดเนี่ยไปวาดรูป
Ooh, Pokin.
อืม ลองวาดรูปคลาสสิกดูบ้าง เผื่อแบบ เผื่อนมสดจะชอบแบบแนวคลาสสิกอะไรเงี้ย
Ooh.
เผื่อแบบว่าน้องจะวาดสวยวาดแบบ อืม ดีเยี่ยมนะคะทุกคน
Baya? Oh. Uh, uh.
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Oh.
ว้าว โอ้ยแต่วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะทุกคน
Oh. Ah.
ดูดูได้ยินเสียงลมไหมคะ
Ooh.
คือแบบลมแรงมาก โอเค เดี๋ยวเราให้นมสดวาดรูปต่อเลยดีกว่า
Huh?
นี่นมสดวาดรูปสวยขึ้นค่ะทุกคน อ้าวเป็นรูปดีเยี่ยมด้วย โอเค เดี๋ยวให้นมสดขายรูปนะคะ โอเค แล้วเราก็ให้นมสดไปฉี่ต่อ แต่ลมแรงมากค่ะทุกคน เอาจริงๆคือบ้านแบบนี้จะกั้นลมกั้นอะไรได้คะเนี่ย หิมะตกก็คือหนาว ลมพัดมาก็คือปลิวไปทั้งบ้านนะคะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็ให้นมสดนะคะ มาวาดรูปแนวคลาสสิกกันต่อเลย อืม นมสดแกต้องทำเงินนะคะ
Baya.
เดี๋ยวเราจะให้นมสดนะคะ ทำเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
Oh.
อืม ดอกไม้แห่งความตายโตแล้วค่ะทุกคน ส่วนมากนะคะ ก็เห็นแบบว่าดอกไม้แห่งความตายจะมีต้นหนึ่งก็จะมีประมาณสองดอกด้วยกันเนาะ
Ah.
ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีอยู่สิบสี่ต้นนะคะ ก็คูณ คูณสองก็เป็นเท่าไหร่อะ สิบสี่
Hmm.
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ก็คูณสองร้อยสี่สิบบาท โอ้ ได้เงินเยอะนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราลองขายกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราให้เขาโตนะคะแล้วลองขาย
Gosh. Oh.
อืม อันนี้น้ำสดว่าอะไรคะเนี่ย
Hmm.
เหมือนจะเป็นน้ำตกหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราลองให้เขาวาดให้เสร็จก่อนเลยดีกว่า
Ah.
อืม ไม่ได้เป็นน้ำตก เป็นเหมือนแบบภูเขาอะไรอย่างนี้ สวยค่ะทุกคน สวยมาก นี่ขายไปเลย ขายไปเลย ขายไปเลยโอเค แล้วก็วาดต่อ วาดต่อ วาดต่อไปเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเร่งเวลาให้น้องนมสดนะคะ วาดรูปให้เสร็จเร็วๆค่ะทุกคน
Yabasa. Ah.
นี่แต่ลมแรงมากอะ คือแบบ
Uh-huh.
เสียงลมออกเลย
Huh? Baya. Philogi.
เคยมีครั้งหนึ่งค่ะ ให้นมสดแบบลองเล่นเปียโน
Baya.
ลองแบบว่าลองพูดตลกอะไรเงี้ยค่ะ
Ooh.
คือน้องไม่ชอบ
Ah.
น้องบอกว่าการเล่นแบบ
Ah, yeah.
การเล่นดนตรีอะค่ะ
Susu.
มันเป็นอะไรที่เข้าใจยากค่ะทุกคน ก็เลยแบบไม่กล้าให้น้องทำนะคะ เพราะว่าน้องไม่ชอบ โอเค เดี๋ยวเราวาดรูปอีก เป็นรูปแบบพลาสติกแล้วกัน วาดไปเลย วาดไปเลย
Teen. Huh? Ah. Ah.
อ๋อ อันนี้ก็คือ
Ah. Ooh.
นี่คือคุณตาหรือเปล่า นี่คือคุณยายหรือเปล่าคะ
Uh.
อืม
Baya. Oh. Ooh. Ah. Baya.
อืม
Oh. Oh. Mm. Uh-huh.
โอเค น้องก็วาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องกดขายไปเลย
Mm.
เดี๋ยวนี้น้องขายรูปอะทีหนึ่งนะคะ ได้ ได้ตั้งสี่ร้อย สองสามรูปก็ได้เป็นพันแล้วค่ะทุกคน
Ah.
อืม โอเค เดี๋ยวน้องนะคะ ค่าสังคมไม่ค่อยขึ้น เดี๋ยวเราก็แบบไม่ออกไปข้างนอกนะคะ เรามาคุยกับดอกไม้ดีกว่า นี่ มาคุยกับดอกไม้ใบหญ้าอะไรไป
Chonkabi.
แบบว่าทุกคนเคยเป็นไหมคะ
Misa Venosa Watanabe.
แบบคุยกับต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ คือแบบว่า
Longbo Gamerish. Phinia Payfim.
คือแบบนี่ไม่เคยเป็นเลยค่ะทุกคน
Scoopa. Watanabe.
เคยเห็นแต่ว่าเดอะซิมมาคุยกับต้นไม้แต่แบบตัวเองไม่เคยเป็นนะ
Seneke. Belindi. Befete Pelka. Oh.
โอเค ตอนนี้นะคะก็รอพืชโตค่ะทุกคน เดี๋ยวเราให้เขานอนแล้วก็ลองตื่นมาดูพืชนะคะ ว่าแบบพืชจะโตกันแล้วหรือยัง เดี๋ยวเราให้นมสดเก็บของกินแล้วก็คือแบบน้องอ่ะ คือแบบว่าน้องเนี่ยกินจนเต็มอิ่มแล้วนะคะทุกคน แต่ก็อื้อหือ ดูเลยค่ะทุกคนดื้อมากเลยก็ยังจะกินอีกนะ โอเค เดี๋ยวเราวาดรูปกันเลย อันนี้เป็นรูปแนว
V.
ลืมไปแล้วค่ะวาดรูปแนวไหนน่าจะเป็นแนวคลาสสิกหรือเปล่า อืม งานมาแล้ว ทำที่บ้านค่ะทุกคน นี่นมสดได้เลื่อนขั้นตำแหน่งงานแล้ว เป็น
Guma.
เป็นนี่ไง นักตัดใบไม้ เอ๊ะ
Huh.
นักตัดใบไม้ เดี๋ยวเราให้นมสดนะคะ วาดรูปแล้วเราก็ขายรูปกันเลยค่ะทุกคน
Guma.
ว้าว อยากรู้จังเลยว่ารูปนี้ได้ราคาเท่าไหร่ ลุ้นลุ้นลุ้น
Yeah, Bibinak.
อืม คือนมสดได้ผลงานชิ้นโบแดงค่ะทุกคน ขายได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาท ดอกไม้ก็โตแล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็พืชผลก็ออกแล้ว ว้าว วันนี้นะคะ กอบโกยเงินค่ะ กอบโกยเงิน กอบโกยเงิน เอ๊ะ เดี๋ยวเราวิวัฒนาการกันไปก่อน แล้วเราจะมาลุ้นกันว่าราคาที่ขายได้ทั้งหมดตอนนี้ มันราคาเท่าไหร่ นี่เรามาดูเงินตรงนี้ ถ้าขายเหนือชั้นนะคะ จะได้เงินอยู่ที่ เอ๊ะ อยู่ที่เท่าไหร่ จะได้เงินอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท คุยได้เยอะมาก แต่ว่า แต่ว่า โอเค ทีนี้เรารู้จำนวนเงินแล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็มาเก็บเกี่ยวดอกไม้แห่งความตายกันเลยดีกว่า เพราะเราจะเอามาปลูก นี่เอามาปลูกค่ะทุกคน เพื่อที่รอบหน้านะคะ อาจจะไม่ได้ หกพัน ก็ได้ อาจจะได้แบบเป็นหมื่นก็ได้นะ นี่เก็บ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  นี่เราก็เก็บดอกไม้ไปค่ะทุกคน เก็บเลย เก็บเลย นี่ชื่นชอบการเก็บเกี่ยวนะคะ เอ๊ะ อ๋อ เควสสำเร็จเหรอ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องนะคะ เอ้ย ยังมีต้นหนึ่งที่แบบหลงเหลือจากการที่ยังไม่ได้วิวัฒนาการนะ ต้นไหนวะ ต้นนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะ ปลูก สิบหก ต้น ปลูกไปเลยค่ะทุกคน สิบหก ต้น ปลูกไปเลยค่ะ โหแบบเยอะมาก แล้วก็เรามีพืชฤดูหนาวนะคะ เดี๋ยวเราเปิดสองพืชฤดูหนาวกันเลย แล้วเราก็กดปลูกด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะเร่งเวลาให้น้องนะคะ รีบรดน้ำต้นไม้ รีบเลย รีบเลย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้คือหัวหอม คิดว่าหัวหอมจะขายได้ราคาไม่ค่อยดีนะ ใครทิ้งกันเลยดีกว่า นี้เราก็ให้นมสดนะคะ ปลูกดอกไม้ให้เยอะๆไปเลย โอเค แล้วเราก็รดน้ำทั้งหมดไปเลย
Voice.
นี่ แล้วก็เก็บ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  อ่า เก็บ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  ปึ๊บปึ๊บ อืม ขายได้เยอะเลย ว้าวว้าว จากตอนแรกนะคะ มีหมื่นสองนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้เงินเท่าไหร่ มีหมื่นสอง มี มีหมื่นสองร้อยนะคะ ไอ้หมื่น เอ้ย ไม่ใช่สิ ตอนนี้เรามีหนึ่งหมื่นหกพัน แสดงว่าเรามีเงินประมาณ เรามีเงินเพิ่มประมาณ สี่พัน บาทจากเมื่อกี้นี้นะคะทุกคน ว้าว เยอะมาก เดี๋ยวเราให้นมสดมาที่นี่กันเลยทุกคน อ่า ให้นมสดกล่าวปิดนะคะ ก็พี่ๆนะคะ สำหรับใครนะคะ
Yo, zip.
ที่ชอบ อี พีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
Khalifa.
กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้นมสดด้วยนะคะ สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้นมสดก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมติดตามกัน อี พี หน้าด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ